ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยยากอยู่บ่จ้า
ครับไม่ยากหรอกครับมื้อนี้ผมไม่ได้เฮ็ดงาน
โอ้ฝันฝันว่าจัง
ไอ้หมู่คือกันกับมักอยู่คือกันงวดนี่ที่ที่ที่ส่งไปให้แล้วกับฝันดีพร้อมไหม
จ้า ติจ้าโอ้อันในความฝันน่ะฝันว่าจั่งใดจ้าเว้าความฝันให้ฟังแหน่จ้า
เออฝันว่าอั่นไปซื้อลอตเตอรี่เหรอครับ
จ้า
บัดนี้เพิ่นบอกว่าสิบเจ็ดเพิ่นผัดเอาสิบเอ็ดมาให้
อืม
บอกว่าไม่ได้เอาตัวนี้เอาสิเอาสิบเจ็ดเพิ่นว่าเอาสิบเอ็ดนี่แหละมันก็ตัวเดียวกันเพิ่นว่า
จ้า อืมในความฝันเอาเลขตัวใดบัดนี้จ้า
ในความฝันเทียงบ่สู่สู่สู่เจ้าของคนขายก็เลยเอาสิบเอ็ดครับ
โอ้ในความฝันเอาเลขสิบเอ็ดมา
ครับไม่ได้เอาเลขสิบเอ็ดเลขสิบเอ็ดเลยไม่ได้เอาเพิ่นว่ามันเป็นตัวเดียวกันเพิ่นว่า
จ้า
เดี๋ยวเพิ่นว่าตัวเดียวกันจังไดเอาเอาสิบเจ็ดเพิ่นเอาสิบเอ็ดให้เพิ่นว่ามันตัวเดียวกันเอาไปโลด
อืม
ครับก็เลยได้เอาครับ
จ้าบัดนี้ไปหาซื้อทิ้งไว้ที่สิบเอ็ดบัดนี้เป็นความเป็นจริงอะ
ครับไปซื้อไว้เลยครับ ไปซื้อไว้หลายใบแล้วเมื่อช่วงไปเบิ้งสองใบ
จ้าฝันดีบ่บาดนี้
ฝันดีอยู่ครับบัดนี้มายามคืนมาฝันอีกอ่ะ
อืม
มาฝันว่างูกำลังเกี่ยวกันอยู่นะ
อุ๊ย
งูเกี่ยวกันงูจะออกเลขเบิ้ลหนอยังในความฝันแหม
ฝันว่างูเกี่ยวกัน
ครับ
อันงูนี่มันสิบ่แม่นเจ็ดซะบ่หือเจ็ดเจ็ดซะบ่
เห็น ครับ ผมก็ไปซื้อไว้กันครับพี่เกมก็ซื้อไว้กัน
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
แต่ว่ามันมันมีอีกอย่างหนึ่งอะนะผมเอาไม้ไล่เขาไปเขาก็บ่ไป
อืมจ้า
ผมเลยเอาเกี้ยวอะเกี้ยวเกี้ยวเข่าเขาอะ
จ้า
เฟี้ยงไปไปถือตัวหนึ่งขาดเครื่องเลยเห็นไหม
ห่วยมันสิเป็นตัวใดละบาดนี่คือว่าจั่งซั้น
จากผมกับ <laughs> ที่จังไดพวกผมที่จะงูเกี่ยวกันอยู่ก็เอาจักเจ็ดละครับ
อืม แม่นอยู่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่เนาะ
ครับเลยเอาที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่แหละ
มันสิมาเบิ้นอีหลีบ่หือ
อันบ่เคยฝันเห็นงูเกี่ยวกันจักเทียเลยงูพันกันอยู่
อืมในความฝันนั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าในใจนี่ไปซื้อฉลากกินแบ่งไว้หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเป็นบ่จ้า
ครับแมนครับ
อ๋อฝันดีตัวกะซั้น
เออปัญหามันเป็นเบิ้ลเนาะช่วงท้ายมามันแฮงมีแต่เบิ้ลนะเราก็มาฝันแบบนี้แบบเห็นงูพันกันอยู่แบบนี้ก็เลยต้องเอา
แม่น เอาไว้แต่ว่าเลขสูตรเรานี่คือเก่าแม่นบ่
ครับคือเก่าเหรอครับ
อืมวิ่งบนล่างศูนย์รองหกนี่เนาะ
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์หก
เมื่อเมื่อนั้นเมื่อให้สามตัวไปแล้วนี้เนาะ
ยังมีให้มาแต่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
อ๋อ
สามตัวนี่ให้ตัวใดจ้ะ
สามตัวก็หกศูนย์เจ็ดแล้วครับ
หกศูนย์เจ็ด
ครับครับหกศูนย์แปดครับ
หกศูนย์แปดแม่ เว้าก็เว้าเด้อติดเลขหลักศูนย์นี่สงสัยสิมุดขี้ดินแก่นบ่ได้ดอก
ครับศูนย์แปดนี่มันคือที่โอกาสมาน้อยอยู่ดอก
อืมมันดังโพดติจ้ะ
บอกมันก็ดังอยู่ครับแต่ว่าในในสูตรนี่มันศูนย์แปดนี่เป็นร้องมาร้องหลายกันเด้
จ้า
แต่ตัวเด่นมันนั่นคือศูนย์เจ็ดแหละครับ
อืม อ๋อเด่นสุดคือศูนย์เจ็ด
ครับ
อุ้ยมักเลขเบิ้ลนำพี่แล้วมันค่อยเล่นง่ายหนึ่งหนึ่ง
เออผมก็ว่านั่นท่านแหละมันยังเคยเด่นง่ายเนาะ
แม่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ยออกบ่ออกก็ให้มันตุ่มตามโลดมันออกเบิ้ลอยู่ตลอดเนาะ
ครับ
อืมค่ะก็ให้โชคให้หมานเนาะได้ยินได้ฟังเราก็ได้
ครับตัวตัวหนึ่งก็มักอยู่เลยครับสามตัวสามตัวไอ้ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดอะครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
โอ้ยเลขมันสิออกแปลกๆบ่ฮึเลขมัน
ผมว่ามันสิแปลกๆอยู่เด้เลขงวดนี้
แม่นบ่เลขออกวันพุธเลขออกแปลกๆสิ้นปีปีนี้เบิดปีออกแปลกๆเอา
ครับ
จ้ะเอาได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้มัน
แต่เลขเลขชุดใหญ่มันนี่มันมีมันมีศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สองนี่แหละครับ
อืมคือชุดใหญ่นี่มีติดศูนย์นี่โอ้ยมัน
ครับมีมีที่ศูนย์มีใช่ไหมล่ะครับมีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์กับที่ว่าไอ้หายไปที่แรกนั่นแหละครับ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดคือไล่หลักศูนย์อันนี้เลขสูตรเนาะแต่ว่าเลขความฝันก็มีเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งแค่นั้น
ครับ ครับ ครับแม่นครับ
ที่ฝันว่าไปซื้อฉลากกินแบ่งแม่นบ่กับแม่ค้าหยิบให้หนึ่งหนึ่ง
เออเป็นชื่อกับเพิ่นเนี่ยมันบอกเอาเอาจังใดมันที่เจ็ดวิเสียงกับเพิ่นอยู่หั่นล่ะเพิ่นก็ว่าสิบเอ็ดมันก็ตัวเดียวกันเอาไปโลดจังใดก็ถือเพิ่นวางหั่นน่ะเอาเอาก็เอาหั่นดอก
อืม อืมโอ้ยเบิ่น
ในความฝันได้เอามาเลย
ออกแท้ๆล่ะหนึ่งหนึ่งบ่นั่นก็เจ็ดเจ็ดบ่นั่นก็หนึ่งหนึ่งนี่แหละอยู่ภายในนี่ล่ะ
ผมก็อันนี้เนาะผมว่าส่วนมากผมสิบ่ค่อยเอาไปไหนดีเลขเบิ้ลมีงวดนี้แหละ
มักแฮงแม่นบ่
ครับมาแข่งอยู่แต่มีมีมีคนหนึ่งล่ะอยู่ในนี่เพิ่นก็บ่จังใดบ่ได้เอาซื้อหยังให้ผมจักเที่ยเด้
อืม
มื้อวานเพิ่นมาหา
จ้า
เอาเฮ้ยให้ให้ลอตเตอรี่ไปใบหนึ่งเพิ่นว่า
อืม เพิ่นเอาเลขหยังให้
เพิ่นเอาแปดสองเจ็ดให้
เอ้าอืมเพิ่นคือจั่งใดเพิ่นคือคิดเอามาให้หึ
อัน ได้เว้าให้เมียฟังเมียบอกว่า มองอาทิตย์ก่อนมองมองอันสามสี่มือก่อนน่ะฝันว่าเพิ่นเอาอัน ลาบดิบมาให้พะนะ
อืมผู้นี้น่ะ
ครับ
เอามื้อนี้เพิ่นเพิ่นเอาเลขลอตเตอรี่มาให้แปดสองเจ็ด
ครับแมนเอาลอตเตอรี่มาให้แปดสองเจ็ด
เออแม่ออกอยู่บ้านบ่ฝันได้เลขได้เบอร์เนี่ยบ่งวดนี้
นี่นี่แหละครับเพิ่นฝันอันนี้แหละครับ
อ๋อฝันว่าเขาเอาลาบเลียดมาให้
เออเพิ่นว่าเอาลาบเลือดมาให้เพิ่นนี่ที่เอาอันไอ้นี่แหละครับมาให้
ที่เอาลอตเตอรี่มาให้แปดสองเจ็ดนี่แม่นบ่
ครับ
อ๋อห่วย
จังได้ไปฝันเห็นพะนะแล้วอันเว้าให้ฟังกันไปเมื่อวานว่าเอ้า เพิ่นว่าก็เอาลาบเลือดมาให้ฝันมองสองสามมื้อมานี่เอามื้อนี้เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้
อืม อืมสแม่นเพิ่นสิเอาโชคมาให้ล่ะหวานี่
จากแม่นผู้นี้
ก็บ่แน่เด้ออิหยังก็ได้เนาะแต่ว่าก็อย่าทิ้งอย่าปะเลขสูตรหวยคำนวณเนาะติดศูนย์ไว้
ครับ ครับ
จ้ะแต่ว่าเลขความฝันก็มีเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนี่แหละเนาะ
ครับทำนั่นแหละครับ
อืมเอาค่ะเอาให้โชคให้หมานเด้องวดนี้ก็ได้ได้ยินได้ฟังแล้วพอได้เฮ็ดบุญใส่อั่นบุญกฐินแหน่ปีนี้
ครับครับแม่นอยู่
จ้ะ ค่ะค่ะเอาเอา
ว่าสิไปบ้านก็บ่ได้ไปบ้านอยู่นี่
<laughs> เอาสู้ๆตัวผู้ย่างไก่สู้เอา
ครับครับ
จ้า ค่ะจั่งใดก็ได้เอาโชคหมานจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ